ตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง โจทย์ปัญหาเศษส่วนต่อจากตอนที่แล้ว สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกันอีกครั้งนะครับ โดยในตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง จะเป็นตอนที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเศษส่วนไปนะครับ โดยครูยกตัวอย่างเพียงหนึ่งข้อใช่ไหมครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในข้อที่สองกันเลยนะครับ ตัวอย่างในข้อที่สองนะครับ บอกว่าที่ดินของเกษตรกรแปลงหนึ่งนะครับ มีพื้นที่ ยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่ ปลูกมะม่วงเศษห้าส่วนเก้าของพื้นที่ทั้งหมด ปลูกชมพู่เศษหนึ่งส่วนหกของพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ที่เหลือเนี่ยขุดบ่อเลี้ยงปลา เกษตรกรขุดบ่อเลี้ยงปลากี่ไร่นะครับ หลังจากที่เราอ่านโจทย์ในข้อที่สองแล้วนะครับ เราจะต้องรู้เลยนะครับว่าโจทย์กำหนดให้เราหาอะไรหรือโจทย์ถามอะไร โดยในข้อที่สองโจทย์จะถามเกี่ยวกับพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ นอกจากโจทย์ถามแล้วนะครับ เราก็ยังทราบอีกว่าโจทย์บอกให้เรารับทราบถึงพื้นที่ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่ ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ปลูกมะม่วงเศษห้าส่วนเก้าของพื้นที่ทั้งหมด และปลูกชมพู่เศษหนึ่งส่วนหกของพื้นที่ทั้งหมด และส่วนที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลานั่นเองนะครับ จากโจทย์นะครับ ครูก็จะแสดงเป็นรูปภาพให้นักเรียนเห็นนะครับ โดยในรูปภาพของครูเนี่ยจะมีช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นการปลูกมะม่วง การปลูกชมพู่และขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ โดยในพื้นที่ที่เราปลูกมะม่วงเนี่ยจะเป็นเศษห้าส่วนเก้าของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นส่วนตรงนี้ใช่ไหม ต่อมาในส่วนสีชมพูจะเป็นส่วนของการปลูกชมพู่นะครับ เศษหนึ่งส่วนหกของพื้นที่ทั้งหมด ดังนั้นส่วนที่เป็นสีครีมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วมันจะเป็นพื้นที่เท่าไหร่ล่ะ นี่นะครับคือสิ่งที่โจทย์ถามและเราจะต้องหาคำตอบให้เขาให้ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลากันนะครับ จากภาพนะครับเราจะหาพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลาได้ยังไงเราก็จะหาได้จากการนำพื้นที่ทั้งหมดนะครับมาลบด้วยพื้นที่ปลูกมะม่วงและพื้นที่ปลูกชมพู่ก็จะได้ส่วนของพื้นที่ที่เราขุดบ่อเลี้ยงปลานั่นเองนะครับไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยครับ การหาพื้นที่ปลูกมะม่วงและชมพู่นะครับเราจะหาได้อย่างไรเรามาดูกันเลยครับ โดยเราจะนำพื้นที่ปลูกมะม่วงนะครับรวมกับพื้นที่ปลูกชมพู่นะครับซึ่งเราจะได้ว่าพื้นที่ในการปลูกมะม่วงเนี่ยจะเป็นเศษห้าส่วนเก้านะครับเอามารวมรวมก็คือการบวกนะครับบวกกับพื้นที่ของการปลูกชมพู่ปลูกชมพู่เท่าไหร่ปลูกชมพู่ก็คือเศษหนึ่งส่วนหก นะครับในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนนั่นเองนะครับการบวกเศษส่วนเราก็จะต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการนำส่วนไปหาคอรนอนะครับส่วนก็คือเก้ากับหกนะครับคอรนอก็คือ คอรนอก็คือสิบแปดนะครับคอรนอคือสิบแปด ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนส่วนให้เป็นสิบแปดโดยเก้าเนี่ยคูณอะไรได้สิบแปดปรากฏว่าเก้าก็ต้องคูณสองถ้าคูณเนี่ยต้องคูณทั้งเศษและส่วนหกคูณอะไรหกก็ต้องคูณสามคูณเนี่ยต้องคูณทั้งเศษและส่วนเราก็จะกลายเป็น ห้าคูณสองเป็นสิบก็คือเศษสิบส่วนสิบแปดบวกกับเศษสามส่วนสิบแปดนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือเศษสิบสามส่วนสิบแปด นะครับของพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เรารวม มะม่วงกับชมพู่ด้วยกันนะครับมะม่วงกับชมพู่เนี่ยเอามาบวกด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็นเศษสิบสามส่วนสิบแปดนะครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่าเศษสิบสามส่วนสิบแปดเนี่ยเอามาคูณกับพื้นที่ทั้งหมดของก็คือการคูณพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่พื้นที่ทั้งหมดนะครับก็คือยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราก็ตัดทอนเป็นอย่างต่ำนะครับก็จะกลายเป็น สิบสี่เศษห้าส่วนแปดไร่นี่ก็คือพื้นที่ ของมะม่วง รวมกับชมพู่ นั่นเองนะครับ ได้แล้ว ดังนั้นส่วนที่เหลือก็จะต้องเป็นพื้นที่ของการขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ของการขุดบ่อเลี้ยงปลากันต่อนะครับ การหาพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับนักเรียนมาดูเลยเราก็หาได้โดยการนำพื้นที่ทั้งหมดนะครับนำพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยเป็นพื้นที่ทั้งหมดลบกับพื้นที่ ที่เป็นส่วนของการปลูกมะม่วงและก็การปลูกชมพู่ที่เราได้หาไว้ จากหน้าที่แล้วนั่นเองนะครับก็จะได้ผลลัพธ์เป็น แปดสิบเอ็ดส่วนสี่ ก็คือการแปลงนะครับที่ดินทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยแปลงให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็คือ แปดสิบเอ็ดส่วนสี่ ลบกับพื้นที่ที่เราปลูกมะม่วงกับชมพู่ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนแปด ลบกันนะครับก็ต้องนำส่วนไปหาคอรนอนะครับดังนั้นคอรนอก็คือแปด ดังนั้นเปลี่ยนส่วนให้เป็นแปด สี่ก็ต้องคูณสองถ้าคูณแล้วต้องคูณทั้งเศษและส่วนเอามาลบกันผลลัพธ์ก็จะได้เป็น ห้าเศษห้าส่วนแปดไร่นั่นเองนะครับนี่ก็คือคำตอบ ของข้อที่สองนะครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า ไม่ได้ยากเลยถ้าเราได้เขียนแผนผังเอาไว้นะครับ ดังนั้นพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลาก็คือ ห้าเศษห้าส่วนแปดไร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนแผนภาพให้ดูเนาะ ที่ดินทั้งหมดที่ดิน ทั้งหมด นะครับลบกับ พื้นที่ที่เราปลูก มะม่วง รวมกับชมพู่นั่นเอง ก็จะกลายเป็นพื้นที่สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลา นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อข้อที่สามกันเลยนะครับ ในข้อที่สามนะครับโจทย์บอกว่า นักฟุตบอลทีมหนึ่งใช้เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยครั้งละสามชั่วโมงโดยในสามชั่วโมงเนี่ยจะเป็นการอบอุ่นร่างกายเศษหนึ่งส่วนหกของเวลาที่เราฝึกซ้อมทั้งหมดต่อด้วยการซ้อมเทคนิคในการเล่น เศษแปดส่วนสิบห้าของเวลาที่เหลือจากการอบอุ่นร่างกาย จากนั้นจึงฝึกซ้อมการเล่นเป็นทีมนะครับโจทย์บอกว่านักฟุตบอลทีมนี้ฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นครั้งละกี่นาทีนะครับหลังจากที่เราอ่านโจทย์ในข้อนี้นะครับเราก็ทราบถึงสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามเราก็คือโจทย์อยากทราบว่าการซ้อม นะครับ การซ้อมแบบฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยคิดเป็นกี่นาที นะครับโจทย์บอกอะไรให้เราทราบบ้างโจทย์บอกให้เราทราบถึงการซ้อมเนี่ยเขาซ้อมครั้งละสามชั่วโมงในสามชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายการซ้อมเทคนิคและก็การซ้อมเป็นทีมจากสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยครูจะนำมาเขียนแผนภาพให้นักเรียนเห็นเพื่อความเข้าใจนะครับ แผนภาพที่ได้นะครับนักเรียนดูตามตารางเลยนะครับจะเห็นว่าเวลาฝึกซ้อมทั้งหมดเนี่ยนักเรียนดูนะ ก็จะแบ่งด้วยกัน เป็นสามอย่าง เวลาฝึกซ้อมทั้งหมดเนี่ยของเขาเป็นสามชั่วโมง ใช่ไหมครับในสามชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นอบอุ่นร่างกาย ซ้อมเทคนิคและก็ เล่นเป็นทีม โดยการอบอุ่นร่างกายเนี่ยโจทย์บอกว่าใช้เวลาเป็นเศษหนึ่งส่วนหกของเวลาฝึกซ้อมทั้งหมด ฝึกซ้อมทั้งหมดกี่ชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ ใช่ไหมครับต่อมาโจทย์บอกอีกว่า ซ้อมเทคนิคซ้อมเทคนิคเศษแปดส่วนสิบห้าของเวลาที่เหลือเหลือจากอะไรล่ะเหลือจากการฝึกซ้อมใช่ไหมครับ ต่อมา เวลาที่เหลือก็คือเป็นการเล่นเป็นทีม นะครับ นี่คือตารางที่ครูเขียนให้นักเรียนสังเกตเห็นนะครับว่าการฝึกซ้อมในสามชั่วโมงแบ่งออกเป็นสามอย่าง อบอุ่นร่างกายซ้อมเทคนิคและก็เล่นเป็นทีมนะครับอบอุ่นร่างกายเศษหนึ่งส่วนหกของเวลาฝึกซ้อมทั้งหมด ซ้อมเทคนิคเศษแปดส่วนสิบห้าของเวลาที่เหลือเหลือจากการฝึกซ้อมทั้งหมด นะครับแสดงว่าไม่ใช่สามชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับต้องเหลือน้อยกว่าสามชั่วโมง และ ส่วนสุดท้ายก็เป็นการเล่นเป็นทีม นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการคิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะขอเอา ตารางตรงนี้ ไว้ด้านบนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนการแสดงวิธีทำนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการฝึกซ้อมเนี่ยใช้เวลาสามชั่วโมงโดยสามชั่วโมงเนี่ยคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีมาจากหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง คิดเป็นหกสิบนาที ดังนั้นเรามีสามชั่วโมงก็คือสามคูณด้วยหกสิบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเพราะโจทย์ถามเป็นนาทีโจทย์ถามว่า ฟุตบอลทีมนี้ฝึกซ้อม เทคนิคการเล่นครั้งละกี่นาทีดังนั้นโจทย์บอกเป็นสามชั่วโมงเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาทีซะนะครับก็เป็นสามคูณกับหกสิบก็ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาว่าอบอุ่นร่างกายเนี่ย นะครับคิดเป็นกี่นาที จากโจทย์เราก็จะได้ว่าการอบอุ่นร่างกายนะครับเศษหนึ่งส่วนหกของเวลาฝึกซ้อมทั้งหมดเวลาฝึกซ้อมทั้งหมด ก็คือสามชั่วโมงสามชั่วโมงก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ดังนั้นอบอุ่นร่างกายเศษหนึ่งส่วนหกก็เอามาคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตัดทอนเป็นอย่างต่ำ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด นะครับเราก็จะได้ว่าอบอุ่นร่างกายเนี่ย คิดเป็นสามสิบนาทีครูก็จะไปเขียนตรงนี้นะครับสามสิบนาที อ่ะ ดังนั้น เวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับใช้สามสิบนาทีในการอบอุ่นร่างกายดังนั้นเวลาที่เหลือเราก็จะเหลือเพียงหนึ่งร้อย ห้าสิบนาทีตรงนี้งงไหมครับ เวลาที่เหลือแสดงว่าเวลาที่เหลือตรงนี้ ใช้สำหรับการ ซ้อมเทคนิคและก็การเล่นเป็นทีมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีครูไปเขียนด้านบนนะครับจะเห็นว่า ครูจะแยกเวลาส่วนที่เหลือกับส่วนที่ใช้ในการอบอุ่นร่างกายไปแล้วใช่ไหมครับ อ่ะต่อมาเราหาต่อนะครับหาต่อเลย หาต่อเลยว่าการซ้อมเทคนิคการเล่นเนี่ย ซ้อมเทคนิคการเล่นใช้เวลาไปแปดส่วนสิบห้าของเวลาของเวลาที่เหลือจากการอบอุ่นร่างกาย เวลาที่เหลือเหลือเท่าไหร่ล่ะ เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเราก็ไปหาคำตอบมาเลยครับว่าเทคนิคการเล่นแปดส่วนสิบห้าคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีก็คือเวลาที่เหลือ นั่นเอง นะครับสิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า หนึ่ง สิบห้าใส่ศูนย์ซะดังนั้น เราก็จะได้ว่าเทคนิคการซ้อมเนี่ย เทคนิคการเล่นเนี่ย ใช้เวลาเพียงแปดสิบนาทีครูก็เอาแปดสิบนาทีนี้ไปใส่ที่บนตารางของซ้อมเทคนิคซะแปดสิบนาที นอกจากนั้นนะครับเรายังได้อีกว่าการเล่นเป็นทีมเนี่ย การเล่นเป็นทีมนะครับจะใช้เวลาเพียงเจ็ดสิบนาทีนั่นเองนะครับเจ็ดสิบนาทีเป็นการเล่นเป็นทีมบวกกับซ้อมเทคนิคแปดสิบนาทีบวกกับอบอุ่นร่างกายสามสิบนาทีก็จะเป็นเวลาทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนั่นเอง แต่ในข้อนี้โจทย์ถามแค่เวลาที่ใช้ในการฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นเท่านั้นดังนั้นเราได้แล้วนะครับคำตอบของเราก็คือแปดสิบนาทีนั่นเองเราก็นำคำตอบตรงนี้ เอามาตอบได้เลยนะครับ นะนักฟุตบอลทีมนี้ฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นครั้งละแปดสิบนาทีซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันเลยนะครับ การบ้านนะครับเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับโดยการบ้านเนี่ยครูดึงมาจากในหนังสือคณิตศาสตร์นะครับในหน้าที่แปดสิบห้าจะเห็นว่าในหน้าที่แปดสิบห้าเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ข้อครูไม่ใจร้ายใจดำกับนักเรียนโดยที่จะให้นักเรียนทำทั้งหมดทั้งสี่ข้อหรอกครับนักเรียน ครูจะเลือกเหมือนเดิมครับจะเลือกมาเพียงแค่ข้อเดียวโดยครูจะเลือกข้อที่ สี่นะครับให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะครับข้อที่สี่ ทำลงไป แล้วส่งครูให้ตรงอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับ ถ้านักเรียนคนใดสงสัยนะสอบถามครูได้นะครับในชั่วโมงนะครับ ทักมาถามได้นะครับครูพร้อมที่จะอ่านเสมอ นะครับสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ